ช่างโง่เขลา ทุกๆทท่านและคณะลูกขุน ในวันนี้ผมขอฟ้องร้องระบบการศึกษา ดีใจที่คุณมาได้ พวกเขาไม่ได้แค่ให้ปลาปีนขึ้นต้นไม้ แต่ยังให้ปีนลงอีกต่างหาก และให้มันวิ่งอีกสิบไมล์โรงเรียน คุณภูมิใจในสิ่งที่พวกคุณทำหรือเปล่า เปลี่ยนคนเป็นล้านๆให้กลายเป็นหุ่นยนต์ มันสนุกเหรอ คุณรู้ไหมว่ามีเด็กกี่คนที่เหมือนปลาตัวนั้น เรียนอย่างหนักในห้องเรียน แต่ไม่พบพรสวรรค์ของตัวเองได้แต่คิดว่าตัวเองโง่ เชื่อว่าตัวเองไร้ค่า มันหมดเวลาแก้ตัวแล้ว ผมขอกล่าวหาโรงเรียนว่าเป็นฆาตกรฆ่าความคิดสร้างสรรค์ทำลายเอกลักษณ์และเหยียดหยามทางความคิด เขาคือระบบล้าสมัยที่หมดอายุไปแล้ว ข้าแต่ศาลที่เคารพ นั่นคือคำแถลงเปิดคดีของผม ผมขอแสดงหลักฐานสนับสนุนรูปคดี ผมจะพิสูจน์ให้ดู เชิญครับ ตัวอย่างแรก นี่คือโทรศัพท์สมัยนี้ คุณเห็นไหม นี่คือโทรศัพท์เมื่อ ร้อยห้าสิบ ปีก่อน แตกต่างกันใช่ไหมครับ นี่คือรถสมัยนี้